สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องเฮียหลี ชาแนลอีกแล้วนะครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ด ส้มเนื้อครับ ส้มเนื้อเนื้องัวนะครับ เนื้อสูตรนี้ใส่โลนึงครับ ซื้อเนื้องัวมา ก่อนอื่นเขาก็สิเอาพวกเอ็นพวกหยังมันออกก่อนสิเอาแต่เนื้อมันครับ ถ้าเนื้อเนี่ยแนะนำเป็น เนื้อส่วนของสะโพกนะครับเป็นเนื้อลาบเขาเนี่ยครับเนื้อดีๆเนี่ยส่วนเอ็นเขาสิบ่เอา สิเฮ็ดส้มเนื้อครับ อันนี้ก็ห่อตองเลย ครับเดี๋ยวก่อนอื่นเอาเอ็นออกก่อนครับ ครับหลังจากเอาเอ็นออกครับมันก็ยังแต่เนื้อดีๆนี่ส่วนเอ็น เขาก็สิมา เอามาฟักครับ ฟักเบิดนี้แหละครับฟักให้มุนๆเลยคือเขาสิลาบ นี่แหละ ครับ หลังจากเขาฟักเนื้อเรียบร้อยครับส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 ับให้ละเอียดอันนี้คือเนื้อโลนึงครับเขาก็สิพักไว้ประมาณ20นาทีครับ เพราะฉะนั้นก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำครับ ให้น้ำเนื้อมันไหลออก เพราะว่าเวลาคั่นเวลามาเฮ็ดส้ม มันสิบ่เน่าครับครับ แล้ววัตถุดิบก็สิมี กระเทียมครับสูตรของผมนี่เนื้อโลนึงกระเทียม100กรัม แล้วก็ เกลือครับ อันนี้เกลือ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำตาลช้อนหนึ่งชูรสเนี่ยตามใจชอบครับ แล้วก็ ข้าวครับเฮ็ดให้มันเปรี้ยวให้มันส้มครับข้าวนี่ใส่50กรัม เวลาเขาสิเอาใส่เนี่ยเขาไปซาวน้ำครับแล้วก็มาผึ่งให้มันหมาดๆให้มันสะเด็ดน้ำครับ แล้วก็มาต่อไปก็เขาก็สิคั่นเลยครับ วันนี้เอาเทียมใส่ก่อน กระเทียมนี่ก็ตำ ให้ละเอียดนะครับ แล้วก็เกลือครับเกลือนี่2ช้อนโต๊ะ เขาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมเลยครับ มีน้ำตาล น้อยนึง ชูรสครับ ครับ หลังจากนั้นเขาก็สิคั่นคลุกเข้าให้เข้ากันเลย คั่นจนมันเหนียว นี่ครับ จนว่าปั้นเป็นก้อนเดียวกันเลย ประมาณ20นาที แล้วก็คั่นให้เข้ากันเลยครับ คั่นมันเหนียว คั่นอย่างหน่อยก็ประมาณ30นาทีครับรวมใส่ เครื่องเทศทุกอย่างแล้วครับ แล้วไปก็กินส้มออกเลยครับ คั่นไปเรื่อยๆครับจนว่ามันสิเหนียว ให้มันเข้า เนื้อเข้า กันครับ สูตรนี้เฮ็ดกินดูอยู่ครับ เพราะว่าจะเป็นส้มหมูส้มเนื้อ ครับผ่านไปประมาณ10นาทีครับ เราก็เดี๋ยวเข่าใส่ครับเข่าใส่ที่หลัง แล้วก็คั่นต่อไปอีกประมาณ10นาทีครับ ข้าวเหนียวใส่ ใบตอง กับขั้นตอนก็บ่ยากครับแต่ว่าวิธี เตรียมเครื่องเตรียมหยังก็ใช้เวลาจักหน่อยเวลาคั่น ผู้ใดมีเวลาอยากเอาไปเฮ็ดกิน หรือไปเฮ็ดขายก็ได้เด้อครับสูตรนี้รับรองเลย ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ ครับหลังจากคั่นไปประมาณ20-30นาทีครับเหนียวจน เป็นปั้นได้เลยครับต่อไปเราก็สิมาปั้น เป็น ก้อนครับเพื่อสิไปห่อ ใบตองครับ อันนี้เฮ็ดกินเองครับก็จะปั้นใหญ่จักหน่อย อันเฮ็ดขายก็สิ น้อยลงกว่านี้ครับ ปั้นได้เลยครับ ก็สิปั้นจนปั้นก่อนครับค่อยไปห่อ มันค่อยจึงห่อง่ายครับ มันพอประมาณ ครับ สูตรส้มเนื้อเฮียหลีนะครับ ผู้ใดไปลองเฮ็ดกินเบิ่งได้ครับ ครับหลังจากปั้นเสร็จเรียบร้อยครับเราก็สิมา ห่อใส่ใบตองครับขั้นตอนต่อไป ครับ ที่ปั้นแล้วก็เอามาห่อนะครับ เวลาพันขั้นตอนนี้พยายามพันให้แน่นๆนะครับ อันนี้เฮ็ดกินเองครับอาจสิ ห่อบ่งามปานใด คันเฮ็ดขายก็สิ ต้องให้มันงามกว่านี้จักหน่อยครับอันนี้บ่เป็นหยังเฮ็ดกินเอง คันเฮ็ดขายก็สิ อาจสิปราณีตกว่านี้จักหน่อยครับ อันนี้ครับ ใบตองนี่ก็สลับข้างครับ พอเฮ็ดกินเองห่อใหญ่ครับ ห่อใหญ่พอสมควร ซื้อเขาเจ้ากินส่วนหลายสิมีแต่ใบตองเนาะอันนี้เฮ็ดกินเองไง พยายามหัดอย่าให้มันมี อย่าให้มันรั่วมันฟิวครับถ้ามัน รั่วอากาศเข้าได้มันสิเน่าครับ ประมาณนี้นะครับ สิบ่งามปานใดครับ ห่อไปเรื่อยๆจนเบิดพู้นครับ ครับเสร็จแล้วครับ เนื้อโลนึงห่อออกมาก็ได้ประมาณนี้แหละครับ หน้าตาอาจสิบ่งามปานใดครับมีอ้วนมีสั้นมียาวเลยครับ ครับเฮ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ 2-3 มื้อนะครับ เปิดกินได้เลย สำหรับสูตรนี้พี่น้องก็เอาไปลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ